สวัสดีครับ กับผมนาย อรรถพล ปานคำ ปวช สามทับสอง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ จากการที่ได้ต่อวงจรไปแล้ว คราวนี้เราจะมาทำการวางอุปกรณ์เองโดยอัตโนมัติ และการเดินลายทองแดง อันดับแรกเลยนะครับ เราจะไปที่ซ้ายมือ จะมีแถบเครื่องมืออยู่ และเลื่อนลงมา จะมีกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีฟ้า Graphic Block Mode คลิกเลือก และเลื่อนลงมา ที่ Layer Selection และเลือก Board Edge ครับ ต่อไปเราจะสร้างกรอบสี่เหลี่ยม ขึ้นมา เพื่อทำการวางอุปกรณ์ลงในกรอบ กรอบสี่เหลี่ยมนี้ จะเปรียบเสมือนกับแผ่นปริ้น กรอบสี่เหลี่ยมจะสามารถ เลือก แล้วแต่ว่าเราจะเลือกขนาดเท่าใด เมื่อเลือกได้ขนาดแล้ว เราก็ไปที่ Component Mode คลิกที่ Component Mode จะมีอุปกรณ์ เราจะนำอุปกรณ์เหล่านี้ลงในกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเหลืองนี้ ต่อไปครับ เราจะทำการวางอุปกรณ์เองโดยอัตโนมัติ เราไปที่ Tool เลื่อนลงมาที่ Auto Place คลิกเลือก เมื่อเสร็จแล้ว เราก็คลิกที่โอเค เท่านี้อุปกรณ์ก็จะสามารถรันวางอุปกรณ์เองโดยอัตโนมัติ เมื่อวางอุปกรณ์อัตโนมัติเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ Tool เลื่อนลงมา Design เมื่อคลิกเลือกแล้ว แถวแรก เราจะเลือกช่องที่สอง และมาทางด้านขวามือ ช่องแรก Top Copper เราจะเปลี่ยนเป็น Bottom Copper ช่องที่สอง เราจะเปลี่ยนจาก Bottom Copper เป็นช่องแรกสีขาว เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้ว ลงมาคลิกที่โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Tool และเลื่อนลงมา ที่ Auto Router เมื่อคลิกไปแล้ว เราก็ไปที่ขวามืออันดับแรกแล้วคลิกเลือก โปรแกรมจะทำการรัน และเดินหาลายทองแดง เองโดยอัตโนมัติ เส้นสีฟ้านี้ จะเป็นเส้นลายทองแดง และถ้าเราอยากเห็นของจริง ผมมีภาพสามมิติที่จะให้ดู คือไปที่ Output เลื่อนลงมาที่ สาม ดี ครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราลงไป และนี่คือด้านหลัง จะเป็นลายทองแดง นี่คือลายทองแดงที่เราเดินไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณครับ